โอ้โหยคือสิได้อยี่ระบัดนี้โอ้ยอะไรล่ะค่ะ อ้าวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ได้อีแม่เด้อจังพอกันนะค่ะ โอ้โหยละน้อง ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน ทนพิสัยใต้ป่าเง เห็นแต่น้ำมันไหลซึม เห็นแต่น้ำมันไหลซึมภูเขาคุ้ยกันครึ่งหนึ่งมันง่อยต่ำอยู่ ฝั่งโค้งสายย่องยังไป โอ้ยนาโอ้ยโน โอ้ยละนา ละวันนี้พ่อแม่เอ๋ยคำลอกแรงสั่งมาพ่อปานนี้อาจสะดุ้งลงตาม สุริยาคอยคำรับลงบังป่าไม้ที่ใจน้องได้คิดถึง ได้ยินฟ้าลั่นตึง ลั่นตึงครั้งหนึ่งบัดฝนมาเดือนเมษา ตุดสงกรานต์ผ่านมาเมื่อหลายแล้ว เดือนกลางฟ้าลั่นต่ำลั่นต่ำฝนนำเทลงท่วมหน้าดงหน้านอน เจิงน้องมาสุมน้ำมองไปใส่พ่อปันฟ้าเดือนสิเพ่งหน้าหมอแก หอมหัวนั่งมาคิดฮอดพ่อแม่แห้งบุญข้าศาสตร์ยาน้ำคือเจ้าสิห่วมขัน เดือน11วันนั้นบุญออกพรรษา วันปวารณาสุทั่วพระสงฆ์องค์เจ้า บากคงแห้งใสเมาเพียนไข่ได้ไต สอง เฮ็ดตามเฮียขีดตามคองมีข้าวตอกดอกไม้เทียนไตได้ส่องแสง หอมหวนเชียนแองแมงแองแมงแสงแดดส่องหัวลมตอม นกแก่นแหวนมันง้อยต่อมันแก่แก่เสียงแก่ เลียบคันแท้มีก่อหญ้าผักกะแยงอยู่เคียงคอง บักทั่วปีพวงเป็นเขาหัวแม่งองนี้นั่งนองแหงคิดถึง ได้ยินฟ้าลั่นตึง ลั่นตึงเอินสั่งหัวมันกบสิลงหาหูยีกะปูสิหามน ฝนสิหนีไกลฟ้าป่าสิบินลง ลี เดือน11ลมวีวี เดือน12ลมวีวีบุญกฐินพวกพี่น้องเสียงของละมองดัง ฟังเสียงแค้นไล่สอยสุดเสน่ห์แก้มยาวใหญ่ หัวลมวอนผ่านปลายไผ่ปิ้งกบตัวใหญ่ๆกินกับตำบักทั่วพร้อมหอม เขาว่าไม่มา นอนหลับไปนางกับฝันเห็นหน้า เมื่อตามา อีนางน้องบ่พอ ฮอดเดือนเจียงเดือนนี้บาดว่าเขาขวนเราพอเห็นเจ้าได้นั่งคอยตกฮอดเดือนสามคอยก็ย่อมบานอยู่ไตงาให้ไม่ป่าคนอุดเอาไปตองแม่นดอกเรือนคู ตกฤดูเข้มพันผวนจวนมาหอดเดือนสี่ เดือนสามลมวีวี หนาวว่าสีใจจอยใจจอยจนเน้นหน่อยได้สั่นคน จนเน้นหน่อยสั่นคน บุญภาวีเริ่มต้นเดือนสี่มีกันหลอนควันสาธุให้ไปแห่ไปน้ำบาน ใจบ่บานขนิ่งสู่ชายผู้อยู่รอ คอยเดือนสี่ว่าบ่พอ คอยเดือนหา ว่าบ่เห็น กำเอ้ยกำมีเวนเห็นน้ำทาง โอ้ยนาโอ้ยโน โอ้ย ละนา ค่ะโอกาสฟ้าไม่นะคะเอาเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งปูเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งเมื่อไรจะพอติดหนีเพื่อนจะสัพพสินำไปเอาอยู่บ้าน97019ค่ะ เมื่อเธอพ่อฉันจะให้ถูกหวยวันที่16ทุกคน97019นะคะ97019อย่าลืมด้วยค่ะเด้อ ทาย เอาทายมาทางผีด้วยอย่าทายทางคุณ <laughs> เห็นบ่ล่ะค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ FC สายบุญเด้อ
ย้ำให้แน่ย้ำให้แน่
ค่ะป้า 970แล้วก็19อย่าลืมไปฝาก FC เด้อ
จำกันได้บ่นอจำกันได้
เน้นๆนะครับผมเน้น
ค่ะ 97019ให้ได้
บ่นอแม่ครู่ครับ
FC ได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปน้ำกันนะคะสร้างทางวัดว่าอารามไปน้ำกันกับแม่ครู่หอมหวนเทพรุ่งเรือง
ครับ
พร้อมกับปู่ตาปู่ชีพขาวโดยบุญบารมีองค์ปู่ของเฮาได้นำผ้าให้เฮ็ด บุญเฮ็ดทานไปพร้อมกับปู่คำตานะคะค่ะที่วัดแห่งนี้พร้อมกับครูบาอาจารย์ทุกพระองค์นะคะ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดีทุกคนด้วยครับเด้อครับสวัสดีครับผม
ครับ ย้ำอีกแน่แม่ครู่ย้ำอีกแน่
ย้ำอีกแล้ว970 97019นะคะ9
เอาสำหรับแม่ครู่หอมหวนนะครับฟันให้แล้วนะครับบนเวที970กับ19นะครับ เอาบานี้ได้เราไป ได้แล้วมันบ่บาท เจ้าได้ตัวไหนน่ะ
บอกว่า970แต่ว่า คุณแม่ที่เอา6 6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ ก็เลยได้670เกลี้ยงแผงแล้วพี่น้องบ้านนี่ แม่หอมหวนเดี่ยวให้บนเวทีนะครับ970แต่ว่า FC หาได้แค่670คักแล้วแม่คักแล้ว
ให้มันกลับหัว
ครับมันแค่มันกลับหัวเท่านั้นนะครับผมเอาบาทนี้หุ่มตึมตึมแล้วบาทนี้ FC คอย เอาได้คักได้แน่บ่บาทนี้แม่ครู่หอมหวนเด่นไหนทั้งเวทีนะครับ
ก็ได้เวลาเนาะสมควร
เอาคักๆเด้อคุณแม่เด้อให้มันหมาน้ำกัน
ให้ลูกหลานญาติโยมเอาซ้ำนี้เนาะมือปีนี้ซ้ำนี้
ครับ
ปีหน้าพระจะเป็นเจ้าภาพบวชหลวงปู่มาเด้อปีหน้าเฮ็ด 3 ปี
ครับ
ถ้ามีเจ้าภาพหลวงปู่สั่งให้ฮอด5 โมงอยู่เพราะว่าเจ้าภาพบ่มีเนาะ <laughs> เจ้าภาพบ่มีปีนี้ซอยเหลือตัวเองอ่ะทุกอย่างให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญเนาะ
เกี้ยงแผงแล้วบัดนี้970 แม่ครูหอมหวนเด่นให้บนเวที
ให้มีเงินทองเต็มกระเป๋าทุกผู้ทุกคนเนาะ
นะครับ
ปีนี้เงินทองเด้อได้ร่วมสร้างกับวัดหลวง
19เด้คุณแม่
พ่อผู้โฮมเฮาวัดป่าดงขวางไปซอยกันนั่นแหละไปเห็นจังหันทั้งหลังเฮาเด้อลูกหลานเด้อเบิ่งซอยกัน
19 970 กับ 19น่ะ
ให้มีความเมตตาปีดีกัน เมื่อแรงสิมี ล่ำ บวงสรวงแล้วก็มีบวชชีพราหมณ์เด้อลูกหลานบวชเนคขมะ3 มื้อ เฮาเฮ็ด
970 นะครับเดี๋ยวนี้
ความสุขสนานเพลิดเพลินแล้วเฮาก็มาสร้างความดีเนาะลูกหลานสร้างความดีที่วัดป่าศรีสว่างวนารามเนาะของเฮา
คุณพ่อคุณแม่กำลังหาแล้วครับยุมแล้วบัดนี้ครับ เอา 19นะแม่ดึงเลยนะครับดึงเลย
เป็นที่ประจักษ์ไปทั่ว
ดึงสองใบดึงหลายได้หลาย
ทั่วโลกลูกหลาน มีรู้จักทั่วโลกแล้วให้บารมีของอีพ่อผู้โฮมเฮาวัดป่าดงขวางให้เจริญสามแดนโลกธาตุเด้อลูกหลานผู้จิตใจอยู่เทิง
สองใบ ดึงปุ๊ดดึงปุ๊ด
ปีหน้าจะได้ฮอดอีกปีหนึ่งเนาะลูกหลานปีหน้าพอจะบวงสรวงอยู่3
ได้ยักใบแล้ว สามแล้ว19 คือ70
ปีเพื่อจะเป็นผลสำเร็จของการสร้างพระพุทธรูปองค์ต่อองค์ลูกหลานเนาะ3
ว่า คนละอาจารย์นะครับ
ปีไปรอเด้อปีหน้าหลวงปู่รอเจ้าภาพไปเด้อปีหน้า
19กับ 970 พี่น้องแม่ครู่หอมหวนเด่นไห้นะครับพี่น้องช่องมันกันสุขุทุนครับผม
เอาผู้ใดถือ 12 ล้านมาเป็นเจ้าภาพ